นะครับท่านผู้ชมเรามาดู ต้นพืชนะครับที่ใบหงิกใบงอนะครับอันนี้เป็นต้นมะเขือพวงนะครับ ใบหงิกใบงอแล้วก็เหมือนจะมีเพี้ย นี่ไหมเหมือนจะมีเพี้ยมาด้วยนะครับ เนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ วิธีง่ายๆนะครับเนี่ย อันเนี้ย ตัวนี้นะครับไม่มีเวลามาดู เพี้ยนะครับกิน อันนี้เป็น มะเขือนะครับ ตายเลยนะครับไม่มีเดี๋ยววันนี้ก็จะมา แนะวิธีการแก้ปัญหานะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยช้าไปนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็ ช่วงนี้ก็ทำงานประจำนะครับไม่ค่อยได้ดูนะครับ พอมาดูอ้าวเรียบร้อยไปแล้วนะครับจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับพอดีทางช่องเองนะครับก็เข้าไปดูใน YouTube อยู่ช่องหลายช่องเลยทีเดียว นะครับ อ่า ก็ได้ทดลองใช้นะครับ กับพืชนะครับ ทดทดลองอยู่ต้นเดียวเนาะเพราะว่าไม่กล้าทดลองอยู่หลายต้นนะครับ ก็คือต้นมะเขือนี่แหละนะครับใบหงิกใบงอแล้วก็มีเพี้ยกิน นะครับ อ่าก็ใช้สูตรนี้นะครับ แล้วก็ได้ผลนะครับก็เลยจะนำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะเราไปดูว่าวิธีนี้คือเราทำยังไงไปไปดูกันจะใช้ผงซักฟอกนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับเนี่ยตักมานะครับ อ่า ตักมา ประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพูนๆเลย แล้วก็ เทลงไปนะครับ เทลงไปอ่าแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ นี่เติมน้ำให้เต็ม ฉีดให้เป็นฟองเลยนะครับ สำหรับผงซักฟอกเนี่ยนะครับก็จะมี คุณสมบัตินะครับไล่ แมลงที่เป็นศัตรูพืช นะครับ หรือว่าพวกเพี้ยพวกอะไรพวกนี้ที่มากัดกินใบพืชนะครับหรือว่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับก็สามารถบำรุง ดูแลต้นพืชนะครับ ให้เจริญเติบโตงอกงามนะครับ ซึ่งทางช่องได้ทดลองดูแล้วก็ได้ผลดีนะครับก็เลยนำมาแลกเปลี่ยน กับท่านผู้ชมเนาะวิธีง่ายๆหรือว่าบางทีนะครับเวลาเราซักผ้านะครับน้ำผงซักฟอกนะครับอย่าทิ้งนะครับเราสามารถเอา รดราดได้ที่พืชเรานะครับที่โคนต้นพืชได้เลย ไม่ว่าชนิดไหนไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวมะนงมะนาวอะไรพวกนี้นะครับ ดีกว่าเราเอาน้ำผงซักฟอกนะครับไปทิ้งเปล่าๆเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับไล่ศัตรูพืชแล้วก็ เป็นการบำรุงรักษาต้นพืช ของเราด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไป รดมะเขือกัน อ่าเดี๋ยวเราก็ลดไปเลยนะครับ เนี่ยลดไปเลย นี่ฮะ เราต้องโคนไปด้วย นี่ครับถ้าปล่อยไว้ช้าก็จะ อ่ายืนต้นตายเนาะนี่ ลดไปเลยนะครับ อ่าไล่แมลงนะครับไล่เพี้ย นะครับทำให้พืชเจริญเติบโตงอกงามดี อ่าเรามาลดนี้ก็ได้อ่า อ่า ลดไปเลยมะนงมะนาวนะครับ ตะคงตะไคร้นะครับ นะครับง่ายไหมครับท่านผู้ชม นะครับไม่ยากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงก็หากท่านใด
ครับด้วยนะครับ
นะครับ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับก็แลกเปลี่ยนเข้ามานะครับเพราะช่องของเราเป็นเวทีแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็ดู อันนี้มะกอกน้ำเนาะเนี่ยครับ ลูกดกมากท่านผู้ชมนะครับ ผลของผงซักฟอกเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ